ขอนอบน้อม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ ทำดีได้ดี แชนแนล ขอเสนอในหัวข้อ ความลับวันพระ ที่ชาวพุทธ 99% ไม่รู้ วันพระ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ความสำคัญ ผู้มีรู้มีญาณ ทั้งหลายให้ความสำคัญ ผู้รู้ที่เห็นมิติของโลกอื่นจะรู้กันว่า วันพระ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่ไม่เหมือนโลกมนุษย์ โลกมนุษย์เหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าโลกมิติหลังความตายเป็นวันที่พิเศษ เช่นเทวดาประชุมกัน ก็ประชุมในวันพระ ถามว่าเทวดารู้ได้ไงว่าเป็นวันพระ แต่เวลาก็ตรวจดูดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกของเรา เทวดาที่ดูแลรักษาโลก สี่องค์ สี่ทิศ เรียกว่าท้าวจตุโลกบาล ทิศเหนือ ท้าวเวสสุวรรณโน ปกครองพวกยักษ์ ทิศตะวันออก ท้าวทศรถ ปกครองพวกคนธรรพ์ วิทยาธร และกุมภัณฑ์ ทิศใต้ท้าววิรุณ ปกครองพวกครุฑ ทิศตะวันตก ท้าววิรูปักษ์ ปกครองพวกพญานาค ท้าวจตุโลกบาลเป็นเทวดา ที่ดูแลรักษา โลกของเรา หัวหน้าท้าวเทวดาทั้งสี่ท่าน เขาจะรวบรวม รายชื่อและภาพของมนุษย์ที่ทำบุญ ทำความดี และจะประชุมกับเทวดาทั้งหลายเพื่ออนุโมทนาบุญโดยจะมีเทวดาเป็นบริวารของ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทำหน้าที่รวบรวมรายชื่อและภาพการสั่งสมบุญทำความดีของมนุษย์ทั้งหลายตลอด1 เดือนเทวดาก็จะบันทึกภาพการทำความดีทุกอย่างเลยเช่น การดูแลพ่อแม่ช่วยเหลือผู้คนไปจนถึงการทำบุญในพระพุทธศาสนา ลำดับชนชั้นการเป็นเทวดาจะแบ่งตามความมากน้อยของบุญเริ่มตั้งแต่เทวดาประจำบ้านหรือที่หลายคนจะคุ้นชื่อในผีบ้านผีเรือนถ้าในพระไตรปิฎกจะเรียกว่า คุมะเทวดาพรหมเทวดาคือพระเอกมนุษย์ที่สั่งสมบุญมาระดับหนึ่งไม่เยอะแต่อย่างน้อยศีลห้าพอได้พอผ่านถ้าไม่ใช่คนไทยไม่ใช่ศาสนาพุทธก็ทำบุญสงเคราะห์โลกเปิดมูลนิธิสงเคราะห์โลกไว้เยอะแล้วก็ไม่ค่อยทำผิดศีลอะไร เหล้าไม่ค่อยได้กิน ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นภุมมเทวดาซะส่วนใหญ่ เป็นเทวดาที่อยู่ตามบ้านคือภพของเขาวิมานของเขาจะซ่อนอยู่ในบ้านของมนุษย์อีกทีหนึ่งเป็นมิติละเอียดที่ซ่อนกันอยู่พรหมเทวดาเขาก็จะทำหน้าที่รวบรวมรายชื่อและภาพของมนุษย์ที่ทำความดีต่างๆรวมไว้ในบัญชีของเขาเพื่อจะเอาไปใช้ ให้ชาวสวรรค์ในเทวสภาอนุโมทนาเพราะบุญเทวดาจะดีใจมากเวลามนุษย์ได้ทำบุญทำความดีเขาจะมีสหายมีเพื่อนเพิ่มสวรรค์จะได้ไม่ว่างจะได้มีเพื่อนมีสหายเพราะฉะนั้นพอมีคนทำความดีเขาก็จะดีใจ เพราะเขารู้แล้วว่าผลของการทำความดีมันดียังไง หลังความตายแล้วเวลาเทวดาเขาอนุโมทนาบุญกับมนุษย์ที่สั่งสมบุญเขาก็จะได้บุญด้วยการอนุโมทนาบุญก็จะเริ่มจากบุญใหญ่ๆ การรวบรวมรายชื่อและภาพของมนุษย์ที่สั่งสมบุญทำความดีก็จะเริ่มจากพรหมเทวดาไปสู่อากาศยเทวา อากาศยเทวาหรือคือเทวดาบนอากาศวิมาน จะอยู่เหนือยอดไม้ไปประมาณ16 กิโล พรหมเทวาก็ดีอากาศเทวาก็ดีจะแบ่งเป็นสี่ตระกูลสี่เผ่าเช่นคุมเทวาสายพญานาคพรหมเทวาสายครุฑพรหมเทวาสายยักษ์พรหมาสายคนธรรพ์หรือวิทยาธรคือเทวดาตั้งแต่พื้นมนุษย์ไปจนถึงสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาแบ่งเป็นสี่สายสี่ตระกูลจนกระทั่งไปถึงผู้ปกครองของเทวดาแต่ละสายพอเทวดาแต่ละสายทั้งสี่สายสี่ตระกูลเนี่ยรวบรวมภาพการสั่งสมบุญและก็รายชื่อไปให้กับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ก็จะนำเรื่องราวทั้งหมดนั้นไปให้กับท้าวสกัดเทวราชท้าวสกัดเทวราชก็จะประกาศรายชื่อแล้วภาพก็จะขึ้นเทวดาทั้งหลายก็จะได้อนุโมทนาบุญเขาก็จะได้อนุโมทนาบุญและประกาศคุณความดีบนสวรรค์ในวันพระใหญ่ เทวดานิยมมาสั่งสมบุญมาบูชาพระธาตุจุฬามณี เป็นพระธาตุพระเจดีย์ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์บรรจุ พระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทวดาเขาได้พระเขี้ยวแก้วไปในวันแบ่งพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ใสสะท้อนแสงเวลาที่พระพุทธเจ้าแย้มพระโอษฐ์ท่านยิ้มปุ๊บแสงจะสว่างวาบออกมาจากเขี้ยวของท่านที่ใสเป็นแก้วด้วยความบริสุทธิ์เวลาพระอานนท์เดินตามถ้าพระพุทธเจ้าจะยิ้มก็จะเห็นมีแสงออกมาซึ่งในวันพระใหญ่เทวดาก็จะนิยมประชุมฟังธรรมโดยมีท้าวสักกเทวราชหรือเป็นผู้มีผู้รู้วิญญาณเป็นต้นที่จะไปแสดงธรรมให้ฟังธรรมะที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวข้อไม่ให้เทวดาประมาทในการสั่งสมบุญ เพราะบุญที่ทำให้เทวดามาอยู่ตรงนี้คือสวรรค์ชั้นที่หนึ่งเรียกจาตุมหาราชิกาจะอยู่ออกไปนอกโลกเป็นภพภูมิที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เป็นมิติ ที่ซ้อนมิติอีกทีหนึ่ง อยู่สูงออกไปนอกโลกสวรรค์ชั้นที่หนึ่งคนที่จะไปเกิดตรงนั้นส่วนใหญ่จะทำบุญประเภทสงเคราะห์โลกช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทำความดีต่างๆส่วนใหญ่ก็ต้องถือศีลห้าแต่อาจจะถือไม่บริสุทธิ์ศีลห้าไม่ขาดแต่ว่าบกพร่องเทวดาในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งมียักษ์พญาครุฑคนทันวิทยาธรยักษ์ทำบุญปนความโกรธไปงานบุญทำบุญก็โมโห หงุดหงิดทำความดีไปด้วยก็หงุดหงิดไปด้วยครุฑ ก็คืออดีตมนุษย์ที่ทำบุญปนความหลงความเห็นผิดเข้าใจไม่ถูกในพระพุทธศาสนาไม่ยึดพระรัตนตรัย 100% พญานาคทำบุญแต่ติดนิสัยกามราคะชอบเรื่องกามแต่ก็มีศีลแล้วก็ทำบุญด้วยคนเกิดเป็นพญานาคต้องอ้าปากตลอดเวลามีความร้อนออกมา เพราะทำกรรมด้วยปาก ปากไม่ค่อยดี บวกเรื่อง กามเป็นหลัก คนธรรพ์ก็ทำบุญแต่ชอบเรื่องของศิลปะดนตรี ร้องรำ เรียกว่าสายศิลปะ ถ้าเป็นสายวิทย์ก็จะเป็นพวกชอบอาคมบ้าง เรื่องความรู้บ้าง พวกแนวศาสตราจารย์ นักวิทยาศาสตร์ ก็จะมีอาคม เรียกสายวิทย์ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเป็นพวกพ่อมดหมอผี เขาก็จะมีของวิเศษ มีคาถา มนุษย์คนไหนที่มีอาคม มีคาถา ก็เกิดจากเทวดาพวกนี้แหละ คือวิทยาธรที่จะลงมาส่งฤทธิ์รักษาวิชาของตัวเอง คือพวกนี้เขาจะชอบให้คนเคารพนับถือ ส่วนสวรรค์ชั้นที่สองเริ่มเป็นเทวดาชั้นสูงแล้ว จะไม่มียักษ์ ไม่มีหน้า ไม่มีหลัง ไม่มีรถ ไม่มีคนธรรพ์ วิทยาธร ไม่มีเทวดาในสวรรค์ชั้นที่สอง ส่วนใหญ่จะเคยเป็นคนที่ทำบุญในพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลย เพราะทำบุญถูกแหล่ง เนื้อนาบุญทุกคนก็ต้องอย่าลืมว่าสวรรค์หรือนรกก็ตาม ไม่ใช่ของคนพุทธ มันคือมันมีอยู่แล้ว ถ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้น มันก็มีอยู่แล้ว เพียงแต่ผ่องใสเบิกบาน เริ่มไม่รู้สึกตัว เสียดายสิ่งที่ให้บุคคลบริสุทธิ์ คือทั้งผู้ให้และผู้รับมีศีลบริสุทธิ์ มีสภาวะธรรมภายใน แต่หลักๆที่เห็นในพระไตรปิฎกส่วนใหญ่เกิดจากบุคคลบริสุทธิ์มากกว่า โดยเฉพาะผู้รับทานที่เราไป ให้ทานนั้น ท่านมีความบริสุทธิ์ขนาดไหน บุญที่ได้ก็มากไปตาม ส่วนใหญ่ในพระไตรปิฎกจะเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า เนื้อนาบุญในปัจจุบัน ก็คณะสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญ สวรรค์ชั้นที่หนึ่งก็จะแบ่งเป็นเขตเขตหลายเขต เขตตรงกลางก็จะเป็นเขตของผู้ปกครองเป็นราชา อย่างสวรรค์ชั้นที่สอง ราชาก็คือท้าวสักกะเยาวราช หรือคนไทยจะเรียกว่าพระอินทร์ แต่พระอินทร์จริงๆแล้วท่านไม่ได้มีสีเขียวอย่างเดียว แต่ว่าจะมีบางช่วงที่ท่านลงมาจำแรงเป็นเทวดา ที่มีสีเขียว ซึ่งคนไทยก็จะเรียกว่าพระอินทร์ แต่จริงๆแล้วท้าวสักกะเทวราชไม่ได้มีสีเขียว แต่ท่านจะลงมาสีอะไรก็ได้ แล้วแต่ท่านวันพระจึงเป็นวันที่เราเทวดาภรรยาและผู้รู้ให้ความสำคัญมาก สังเกตดีๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์อย่างโลกของเราจะมีพระพุทธเจ้า5พระองค์บังเกิดขึ้นมาแล้ว4พระองค์ แต่ว่าก่อนที่จะมีโลกเราก็มีโลกในอดีตมาก่อนแล้ว เนี่ยมากมายคือโลกบังเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นระยะเวลาหนึ่งมหากัปหนึ่งมหากัปคือระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป พอล่มสลายแล้วก็เกิดโลกขึ้นมาแล้วก็สลายไปแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ อยู่อย่างนี้เกินกำลังล้านล้านครั้งก่อนหน้านี้ก็มีพระพุทธองค์ก่อนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงมีมากกว่าจำนวนเมล็ดทราย ที่อยู่ในมหาสมุทรทั้งหมดและโลกไม่ได้มีแค่โลกเดียวด้วยมีเป็นอนันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ล้วนตรัสรู้ธรรมในวันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำ พระจันทร์เต็มดวงทุกพระองค์ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียววันพระใหญ่หมดไม่มีวันอื่นเลยแม้แต่วันเดียว ตัวนี้จะเป็นวันที่ผู้รู้กล่าวไว้ว่าวันที่พระนิพพานเชื่อมต่อบุญกับบุญมนุษย์มากที่สุดแล้วในวันที่ทำบุญก็ได้บุญมหาศาลดังนั้นวันพระใหญ่จันทร์เต็มดวงจึงเป็นวันที่ผู้รู้ ก็เหล่าเทวดาทั้งชั้นฟ้าล้วนให้ความสำคัญกับวันนี้เป็นพิเศษ เช่นศีลแปดถ้าถือวันธรรมดาก็ถือศีลแปดแต่ถ้าถือวันพระใหญ่จะเรียกอุโบสถศีลถือเป็นศีลเป็นวันพิเศษถ้าสั่งสมบุญก็มีโอกาสที่จะได้บุญมากกว่าวันปกติจึงเป็นวันที่ทุกคนควรจะได้สั่งสมบุญและย้ำเตือนถึงความไม่ประมาทในชีวิตอีกทั้งวันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำเป็นวันที่ยมโลกหยุดคือนรกมี8ชั้นแต่ละชั้นประกอบไปด้วยมหานรก1ขุมอุทานรก16ขุมยมโลก40ขุมเมื่อรวมแล้วนรก8ชั้นจึงมีทั้งหมด450กว่าขุมนรก ทั้ง 456 ขุม ยังแบ่งระดับความรุนแรงของท่านทรมานได้3ระดับคือ มหานรกหลุมแรก แรงสุด หนักสุด รองลงมา ต่อมาก็อุสถานรก และเบาสุดก็คือยมโลก ซึ่งยมโลกอย่างเดียวเท่านั้นที่หยุดทรมานในวันพระใหญ่ โอสถานโลก เป็นมหานรก ไม่หยุดด้วย ยมโลกหยุดทรมาน ถ้าญาติส่งบุญไปให้วันนั้น ผู้ตายเขาก็จะได้รับบุญ ทานทรมานก็จะลดน้อยลง หรือถ้าบางคนกรรมเบาบาง ก็อาจจะพ้นได้เลย ส่วนเจ้าหน้าที่ยมโลก คนถามเยอะมากว่าคืออะไร ซึ่งเจ้าหน้าที่ยมโลก เขาก็ร้อนทรมานเหมือนกัน จับอุปกรณ์ทำงานทรมาน ก็เมื่อย น้ำโลหะล้อมเหลว ก็กระเด็นใส่มือบ้าง แล้วปล่อยมือก็ไม่ได้ ออกจากมีดหยุดพักก็ไม่ได้ ทำ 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 และทรมาน หยุดพัก ไม่ทำทรมานก็ไม่ได้ ร้อนก็ร้อน เมื่อยก็เมื่อย เจ็บก็เจ็บเหมือนกัน แต่ว่าไม่ทำไม่ได้ เจ้าหน้าที่ยมโลกก็คืออดีตมนุษย์ที่ตอนยังมีชีวิตอยู่ เป็นประเภทวัดก็เข้า เหล้าก็กิน บุญก็ทำ กรรมก็สร้าง แต่ไม่มากถึงระดับที่ตกนรกยกตัว อย่างเช่น บางคนพอเข้าวัดเข้าพรรษา ก็ไม่กินเหล้า ไม่กินเลยนะ หยุดเดี๋ยว ก็ไปถือซอง บอกบุญ ชวนคนทำบุญ ถือศีล เข้าพรรษา พอออกพรรษาปุ๊บ กินบ้างเป็นต้น เวลาตายไป บาปสั่งสมบุญ ก็จะไปเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก 9 เดือนพัก 3 เดือน ถามว่ากินเยอะน้อยแค่ไหน ถึงจะไปเป็นเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องไปตกนรก โดนกรอกน้ำทองแดง ไม่รู้เลยในพระไตรปิฎกก็ไม่ได้บอกไว้ว่าต้องกินแค่ไหน มันเป็นเรื่องของบุญบาปผสมกัน วันพระจึงเป็นวันที่ควรสั่งสมบุญใหญ่เป็นอย่างมาก ความสำเร็จในชีวิตจะเกิดขึ้นได้ง่าย อย่างเช่น ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เลยกี่ล้านพระองค์ทั้งหมดตรัสรู้ธรรมะในวันพระใหญ่ทุกพระองค์คงมีเหตุผลแน่นอนว่าบุญก็ดีพระนิพพานก็ดีอะไรทั้งหมดก็ดีจะมาเชื่อมจรดกันเร็วแรงที่สุดคงต้องเป็นวันพระใหญ่แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มาสั่งสมบุญในวันนี้เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆก็เหมือนเป็นช่วงโปรโมชั่นก็ได้เอาแบบยุคสมัยนี้โปรโมชั่นพิเศษคล้ายว่าเป็นการทำบุญที่ถูกเวลาบางอย่างถูกที่ถูกเวลามันเป็นยังไงมันง่ายก็สำเร็จไปหมดมันฟังง่ายสำเร็จเร็วความเร็วถูกที่ถูกเวลาสังเกตดีๆความสำเร็จจะเกิดขึ้นง่ายๆมันต้องถูกที่ถูกเวลาวันพระใหญ่มันเป็นการทำบุญที่ถูกที่ถูกเวลาถูกเนื้อนาบุญซึ่งในธรรมนั้นดวงของเราก็มีความตั้งใจว่าจะได้จัดถวายสังฆทาน9ชนิดกับคณะสงฆ์99รูปขึ้นในทุกๆวันพระใหญ่ในวันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำซึ่งเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยวันพระ15ค่ำมีความสำคัญตรงที่ว่าเป็นวันที่ในยมโลกเนี่ยจะหยุดท่านทรมานหากว่าใครก็ตามได้มาสั่งสมบุญแล้วก็อุทิศบุญไปถึงหมู่ญาติผู้ล่วงลับไม่ว่าท่านจะอยู่ในยมโลกก็ดีนะหรืออยู่ในสุคติภูมิก็ดี อุทิศบุญไปถึงเนี่ยบุญจะไปถึงทันทีเลยคือเดี๋ยวนั้นวันนั้นเนี่ยบุญไปถึงทันทีเลยไหนโดยเฉพาะหากว่ามีญาติล่วงลับท่านพัดไปสู่อบายภูมิเนี่ยไปสู่ยมโลกท่านก็จะได้รับบุญทั้งหมด จากธรรมล้านดวง หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ หากทำดีได้ดีแชนแนลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้สุดท้ายนี้ทำดีได้ดีแชนแนลก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญสำหรับคลิปนี้ทำดีได้ดีแชนแนลต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ